หลายคนสงสัยว่ากินโปรตีนดีนะ แต่ทำไมหุ่นยังไม่ดีสักทีล่ะ <laughs> โอเคครับมาเดี๋ยวผมมาช่วยบอกให้ครับ ว่าหลายๆคนที่บอกว่าทานโปรตีนดี ผมอยากให้เราลองพิจารณาอีกสักทีนะครับว่าเราทานโปรตีนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจริงหรือโอเคไหม เพราะถ้าทานอยู่ในเกณฑ์ดียังไงผลลัพธ์มันต้องได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าผลลัพธ์มันไม่ได้แสดงว่าเราทานไม่ถูกต้อง เช่นเราอาจจะทานเกินพอดี หรือยังไม่ดีพอก็ได้โอเคไหมครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราทานน้อยเกินพอดี และคนคนนี้เขาอยู่ในเกณฑ์ของคนฟิตหุ่นด้วยออกกำลังกายค่อนข้างหนักทำ weight training ค่อนข้างเยอะ แต่กลับกลายเป็นว่าคนคนนี้เขาทานโปรตีนไม่ถึงสองเท่าของน้ำหนักตัวเพราะถ้าเกิดว่าคนที่เขาต้องการที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อหรืออยากจะปั้นหุ่นให้ดีเขาต้องทานอยู่ประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ และถ้าคนคนนี้น้ำหนัก ห้าสิบกิโลเขาก็ต้องทานโปรตีนให้ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย กรัม แต่กลับกลายเป็นว่าเอ้าเขาบอกเขากินโปรตีนดี แต่พอมาเช็คดูอีกทีเขากินได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ถึงร้อยเขาก็ปั้นหุ่นไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา กับอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันครับ อาจจะไม่ได้ฟิตหุ่นหนัก อาจจะไม่ได้ออกกำลังกายเยอะ แต่ว่าทานโปรตีนซะเยอะเกิน limit มันก็ทำให้คนกลุ่มนั้นเขาอ้วนได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นทุกอย่างก็ขอให้ทานอยู่บนความพอดีโอเคไหมครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันมากเกินก็ลด ถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่พอก็เพิ่ม และที่สำคัญขอฝากทิ้งท้ายไว้ว่าการที่เราจะทานโปรตีนให้เห็นผลลัพธ์ที่ดี ก็ควรที่จะไปทำ weight training เพื่อที่จะเอาวัตถุดิบที่ชื่อว่าโปรตีนนี้ไปเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรง หุ่นเราก็จะได้ฟิตจะได้ firm จะได้เป๊ะจะได้ปัง ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ